คะสาวปานที่มีน้ำใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่มาต่อยด้วย
เอาพริกมาฝากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ช่างพงไปไหน
อยู่บ้าน
โอ้ไม่ได้ออกงานเนาะ
มันแดดเธอ
ตอนนี้ค่อยกำลังไอ้เจ้าดูว่าตอนนี้ค่อยนะจับปากกาแล้วนะสาวปาน
เอาเอาเอา
ไม่ก็เห็นช่างพงลงคลิปอยู่ปล่อยเลขหลักหน่วยเมื่อวานเนี่ยโอ้โห
อ๋อ เออก็นั่นแหละมันเป็นหนึ่งมันเราก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ว่าพุ่งกระฉูดเลย ใช
ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนี่เป็นแนวทางค่ะ
่ ใช่
แนวทาง ก็คือย่าหนิงก็เลยคือคำนวณหวย
จ้ะ อ
คำนวณหวยครั้งแรกก็คำนวณมาเรื่อยๆอยู่
ืม ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งมันก็เป็นโชคเป็นดวงของเราด้วย
จ้ะ
คือปีนี้ดวงขึ้นหน่อย
จ้ะ อ๋
เออดวงขึ้น
อ
เพราะว่าอ่า ไม่เคยถือเงินล้านก็ได้ถือเงินล้านไหม
โห
เออไม่เคยแบกเงินล้านก็ได้แบกเงินล้าน
อืมอืม
โอ้ยขนลุกเลย
มันก็เลยดวงขึ้น
ใช่
แล้วทีนี้มาซื้อหวยซื้อจังไดมันก็ถือนะ
แมน
คำนวณยังไงมันก็เข้านะ
ใช่
มันก็เลยมันก็เป็นอ่าการที่ว่าเป็นโชคเราด้วย
จ้ะ
เออ แล้วคำนวณมันก็เลยเข้าไปกับโชคเรา
จ้ะ จ้ะ
อืม แต่ก่อนค่อยกับคำนวณอยู่มันก็บางครั้งที่เป็นครั้งปีก่อนเนาะค่อยก็ถูกก็ไม่มาก เพราะว่า
อือฮึ
ดวงมันก็เหมือนว่าแหละแต่ละปีไม่เหมือนกันนะ
จ้ะ
เราจะคำนวณก็เหมือนกัน เรามาคำนวณลองคำนวณดูเลยย้อนหลัง
จ้ะ
แต่ละปี
อือฮึ
มันก็จะมีผิด มากอยู่ ก็มีผิดมีถูกครึ่งต่อครึ่ง
จ้ะ
อ่าแต่ละปี แต่ว่าปีนี้เนี่ยคือมันเข้าปีสมัยก่อนคืออะไร
จ้ะ
ถ้ามันหวยนะถ้ามันออกซ้ำๆกันน่ะ มันจะผิดอันหลักหน่วยค่อย
อือฮึ
คือออกหลังเก้าเนี่ยนะออกตัวนั่นแล้วก็ออกเก้านะมันจะผิดนะ
จ้ะ จ้ะ
มันจะเป็นการลวนเล
อ
การคำนวณก็เออ
ื ม
ยอดคำนวณของเรามันก็เป็นการเป็นการเบอร์เบอร์ไป ถ้ามันออกตามเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปนะมันก็จะเข้าเข้าเข้าทุกงวดเลย
จ้ะ
แต่ถ้าว่าเอาออกตัวนี้แล้วก็ออกตัวเก้าออกตัวเก้าจะผิดนะอ่าท้ายนะการคำนวณก็จะผิดไป
อืม อืม
แต่ถ้าว่า ออกมาตามปกติมัน อ่าเฮากับมีหวาหรอกเนาะหวาล็อกหวาเผลอเฮาก็ไม่ว่าหรอกเนาะอ่าแต่ว่ามันก็ออกไปตามปกติมันน่ะ
แม่น ใช่
มันจะเข้าเป๊ะๆถ้ามันจะมีการแบบเพี้ยนเพี้ยนคือออกตัวเก้าแล้วก็ออกตัวเก้าน่ะ
อือฮึ
จะผิดตัวนี้แหละ ตรงนี้แหละ คือเลขท้ายหลักหน่วยจะผิด
อือฮึ
อ่าแต่ยังไงยังไงเราก็ต้อง อ่าใช้ความอ่าหนึ่งก็คือความ โชคด้วยนั่นแหละหนึ่งก็อีกสองก็คือความฝันของเรา
อือฮึ
คือตอนที่งวดก่อนๆสมัยนู้นที่ผ่านมาเนาะอย่างที่ซื้อห้าเก้านะ แล้วมันฝัน อุ้ยฝันว่าดาวเสด็จเต็มมาในบ้านเลยนะดาวเสด็จเข้าบ้าน
โห โหแล้วบ้านเลขที่อะไรกันมัน
อืม ใช่ตอนสมัยนั้นไม่ได้เกี่ยวบ้านเลขที่
ทำไมห้าเก้า
เหรอ
คือเราซื้อแล้วแล้วเรามาฝันเกี่ยวอ่าอย่างงวดเมื่อตะกี้นี่
อืม อือฮึ ได้โชคถือว่าได้โชคเนาะ
ใช่ อย่างงวดเมื่อตะกี้นี่สาวปาน ฝันอะไรรู้ไหมค่อยเอามาปุ๊บตื่นเช้ามาฝาชีบอกเลยซื้อหมดมีเลยนะว้ายกดกับกล้าเลยเนาะเออ
<laughs>
ฝันว่าได้เงิน
ฟันดี
ฟัน
ช้างค่อยก็ทำคลิปอยู่นะทำคลิปให้ เอฟซี
อืม
ดูฝันว่าได้เงินเหรียญบาทช้างสามหัวน่ะ
โห
สามเหรียญโอ้ยฝันดีมากเลยซื้อเลยซื้อเลย
อืม
อืม
ว่าสั้นข่อยก็ใจว่าเต็มร้อยบันไดแล้วเนาะก็เราเคยเล่นน้อยน่ะนะ
เนาะ ใช่
แกให้ซื้อหมดมี
ใช่
เออค่อยจะถูกบ่อยมากเพราะว่าค่อยเล่นน้อยค่อยถูกมานี่ติดต่อกันก็สี่งวดแต่ค่อยเล่นน้อย
ใช่ อ
งวดืที่ค่อยบ่ได้จักบาทนะเขาโกงนะก็เออค่อยก็นับเอาได้แต่มันถูกเนาะถึงไม่ได้เงินกับมัน
ม อืม
อืมมันถูกเนาะ
ถูกนี่แล้ว เออเราก็นับเอาเบิดได้แล้วเนาะ เออแล้ว เออตื่นเช้ามาโอ้ยฝันว่าพระเจ้า อยู่หัวมาอยู่ด้วยอีกนะความฝันเนาะ
โห จ้ะในหลวงในหลวงอืม
แล้ว ในหลวงมาอยู่ด้วยอีกขับรถไปกับเพื่อนเลยเ
จ้ะ
อื
พื่อนฝันน่ะ
ม
อืมฮึ
เอาซื้ออีกค่อยๆอีกหน่อยอ้าวข่อยก็เอาเท่าไรอีกแล้วเอาไปเลยเอาข่อยก็เอาไปเลยใจข่อยกับ
<laughs>
บ่ปันใดแล้วเนาะค่อยไม่เคยซื้อเยอะเท่าไหร่แต่ค่อยซื้อน่ะคือมันสามตัวเป๊ะๆมันเลยได้มากอืมมันเลยได้เยอะสามตัวซ้อนซ้อนน่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละแล้ววันนี้จะ สาวปานมาอยากจะได้ สูตรคำนวณ
มาสอนก็จะเอาแต่ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะ
สูตรคำ
เอฟซีย้ำนะคะ
ใช่ไม่ไม่ให้เล่นนะคะไม่เราไม่สนับสนุนแต่มันก็เป็น
ให้เป็นแนวทางนะ ไม่สนับสนุนแต่ให้เป็นแนวทางนะ
คลายเครียด
คลายเครียด
คะ
ใช่
เป็นแนวทาง
ย้ำนิดหน่อยก็ดี
ใช่คลายเครียด
ถูกนิดหน่อยก็โอเคเนาะไป
เอามา
ใช่ใช่
สาว
ไป
คลายเครียดคลาย
ปานก็จะมา
เอามาดู
เครียด
ดูแนวทาง
ขอเป็นเมจิกได้ไหม
เพราะเป็นเมจิก
เอาเมจิกใหญ่
เอออ่ะเดี๋ยวสอน
ได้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  ได้
อืม
คือ มันก็
อ่ะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆกันก่อน
อ่าใช่มันก็คือ เอาเจ็ดนี้คือหลักเจ็ดนี้เราจะ
หลักเจ็ด มาจากไหน
หลักเจ็ดนี้ก็คือมาจากไม่มาจากไหนหลักเจ็ดนี้เอาหลักเจ็ดบวกเลยแค่นั้นเลย้ตัวไหนจะออกมา
อืม โอ
สมมุติว่า สามเก้าห้าออกปุ๊บ
อ่า โอเค
แม่นบ่ วันนี้ฮะเอาหลักเจ็ดมาบวกเป็นเท่าไหร่
สิบสอง
ใส่สอง
จ้ะ
แล้วสองมาบวกเจ็ดอีกเป็นเท่าไหร่เป็นเก้า
ใช่
เก้ามาบวกเจ็ดอีกเป็นเท่าไหร่
เก้าบวกเจ็ดเป็น
เป็น
เออ
สิบหก
สิบหก
หกแล้วหกมาบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่
สิบสาม สองพัน
สามมาบวกเจ็ดอีกเป็น
ศูนย์
ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทำไมมันเกินเลยได้
บอก
มันเกินแล้ว
เกินบ่
เออมันเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ฮะ
ตัวนี้แหละก็นับเอาตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้
อืม
โอ้โอ้
นี่
อืม
ใช่มันไม่เกินเนาะโอ
อืมมันก็ครบพอ้ดีเออ
ยมันก็ครบพอดีคือหลักศูนย์เนาะโอ้ยนั่นแหละค่อยก็ว่าอยู่ค่อยไปนับตัวนู้น
เออ อืม
เออแล้วทีนี้รู้ไหมค่อยเอาหลักสิบมาจากไหนค่อยมีสูตรหลักสิบอยู่ค่อยก็ไปหาสูตรหลักสิบมาเพื่อจะหาได้ไม่ได้ง่ายก็ดอได้หลักสิบ
จ้ะ เหรอ
ประมาณวันที่สิบคุณเด้อจะมาเอาเด้อหลักสิบเด้อ
โอเค
เออหลักสิบนี่แต่ก่อนค่อยก็เอามาเนาะแล้วทีนี้ค่อยได้หลักสิบมาเป็นศูนย์
จ้ะ อืม
เป็นศูนย์เลยค่อยก็มาเน้นศูนย์อย่างนี้งวดก่อนเนาะเราคำนวณงวดก่อนนะนะนี่นะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ามาทำให้ดูย้อนหลังเนาะ
โอเค
สอนสาวปานเนาะ
เออสาวปานเพราะสาวปานไม่ได้ดูนี่อย่างนี้
จ้ะ อ๋อ โอเค
เราค่อยก็เอามาทำให้เขาดู เอฟ ซี ดูอย่างนี้แหละ
จ้ะ
แล้วทีนี้ เราจะมาเน้นตัวไหนจะมาเน้นตัวที่เราเน้นเราก็จะเน้นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
อืม
อ
นี่อย่างนี้
ื
อันนี้คือตัวชอบ
ม
ตัวชอบ
อือฮึ
แล้วก็สี่สิบนี้ก็ย่าหนิงก็บอกว่าตอนนั้นบอกว่าเป็นล่างแต่มันก็ไม่ตรงไม่เข้าเนาะมันก็ไม่เข้าเสมอไป
อืมไม่เข้า
ใช
มันก็จะมี่เข้าบนเข้าล่างอ่าแต่มันก็ผิดตัวนี้แต่มันก็มาเข้าตัวเป๊ะตัวนี้แต่ตัวนี้เราไม่แน่นอนล่างนี่เราไม่ไม่แน่นอนเลยเพราะว่าเราไม่
ใช่ ใช่ ใช่
เราไม่คำนวณแต่แค่เป็นของอ่าเอามาจากอ่า หลวง พ่อองค์หนึ่งองค์ใดเท่านั้นแหละ
ใช่ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ไม่ประสงค์ออกนามแต่มันก็ไม่เข้ารอบนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือ
อืม
มันจะเข้าเป๊ะๆเลย
อือฮึ
ตัวนี้งวดเมื่อกี้นี้
ใช่
ถึงว่าดังแล้วหลักร้อยเอามาจากไหนหลักร้อยมาจากอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ถึงได้หกศูนย์สามมีที่มาที่ไป
อ๋อ
เออแล้วที่มาที่ไปนั้นเราก็จะตามไปอีกเราก็จะตามต่องวดต่อไป
อ๋อ โอเค
งวดต่อไปเราจะตามหลักสิบกับหลักร้อยมา
ประมาณวันที่สิบ
ประมาณวันที่สิบ
อือฮึวันที่สิบเนาะ
อาจจะสิบต้นใช่สิบเป็นต้นไปเราจะเริ่มมาหาหลักสิบมาให้
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี ดู
ใช่
อืมประมาณนี้
โอเคประมาณนี้
อืม ก็นี่แหละสอนให้สาวปานถ้าสาวปานอยากจะเล่นสาวปานก็ไม่ใช่นะจะบอกว่าเอ้ยท้ายไม่มีสองฉันไม่กลับนี่สมมติว่าหวยมาปุ๊บนี่หวยมาปุ๊บท้ายไม่มีสองฉันไม่กลับไม่ได้นะต้องกลับไว้กันตาย
อืมเดี๋ยวตับ
จากที่บอก
ตับแตก
แตก
ตับแตกถึงจะไม่มีท้ายก็มันก็แน่นอนก็ต้องมีสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ
อืม อือฮะ
อืม
ค่ะไอ้
มันบ่มีหาก
มันบ่มีหากเห็นสั้นเขาก็ถือมดบ้านมดเมืองเขาก็สิรวยเลยเนาะอ่านี่นะคะ
อืม ไหนยกให้ดูหน่อย อืม
โอเคนะคะ
เดี๋ยว ซูมก่อนโอ๊ยตาเก่งมายังยังไม่จ่ายค่ารถตาเก่งเลย
อ่ะเนาะก็เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ จ้ะ
คุณเนาะแนวทาง
ที่แนะนำสาว
จ้ะ
ที่แนะนำสาวปาน
ปานนะ เราก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะอ่ะ
สนับสนุน
ใช่
ใช่
นะ
แต่ก็
เออ
แต่ก็เสี่ยงโชคดู
ยัง
แค่เป็นคลายเครียด
ยังไม่เก็ตเท่าไหร่
อืมคลายเครียด
อ่าบางคนเครียดดู
แต่วันที่สิบแน่นอนใช่ไหมย่าหนิง
แนวทาง
ใช่ใช่วันที่สิบแน่นอนว่าจะมีหลักสิบ
ไปด้วยได้ไหมวันที่สิบ
อ่าเราก็จะแน่นอนบางทีก็ไม่แน่อ่าไปก็ไปโอเคนะคะ
ไปหาหลวงพ่อกันเถอะ ไปวันไหน
อ่าเดี๋ยวเออจะ
คุยกันนอกจอเนาะ
อืมเดี๋ยวค่อย
เออ
คุยกันนอกจอ
โอเค
คุยกันนอกจอเพราะ
โอเค
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะย่าหนิงเนาะ
ว่าหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่ออยู่บนนู่นสามเขานู่น
ใช่
อืม
นะคะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ